สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสไปเดอร์แมนนะผม มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยเนี่ยผมมีสไปเดอร์แมนนะผม เป็นไงทุกคน เห็นไหมสไปเดอร์แมน ทุกคนเชื่อไหมว่าสไปเดอร์แมนอ่ะมีอยู่สามสีนะผม มีสีแดง สีดำ แล้วก็สีเทานะผม ถ้าใครดูสมัยก่อนนะทุกคน สมัยก่อนนะมันจะมีนะผม ช่วงแบบว่าสมัยเด็กๆอะทุกคนนะครับ ช่วงแบบเมื่อประมาณหก ไม่ใช่ ประมาณ 5-6 ปีที่แล้วอะ ประมาณนั้นนะผม นะครับ เป็นสไปเดอร์แมนนะผมเนี่ย ได้ดูข้างหลังว่ามันเปิดไฟได้อีกหรือเปล่า หลังเป็นอย่างนี้นะครับผม เปิดไม่ได้อีกเช่นเคยนะครับ นะครับผม <coughs> เออ นะครับ เป็นไงทุกคน นะครับ เป็นไงทุกคน เป็นสไปเดอร์แมนนะครับผม ก็นะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผม ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ